สอง
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ กราบคารวะพระมหาเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค 9ทุกรูป และเจริญพรไปยังสาธุชนผู้สนใจในการฟังธรรมผ่านซูม ผ่านโซเชียลทุกท่านนะ วันนี้โครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค 9 พระภิกษุสามเณรนับ 170 รูป บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ในส่วนสาธุชนคนสนใจฟังธรรม ทำทานศีลภาวนาเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ขอเราเหล่าท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาแบ่งบุญซึ่งกันและกัน ให้โควิดมาลายศูนย์แข็งแรงอายุยืน ทรัพย์เพิ่มพูน เป็นสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์ยิ่งขึ้นไปเข้าถึงธรรม สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามได้โดยง่าย นิพพานะปัจจโยโหตุทุกท่านเทอญ สาธุ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลา ซึ่งไม่กี่วันเนาะก็จะออก พรรษาแล้ว พอออกพรรษาปุ๊บเราก็ต้องมา เช็คตัวเองว่าตลอดทั้งพรรษาที่ผ่านมา เรา เจริญด้วยทานศีลและภาวนาหรือไม่ ซึ่งก็หมายความว่าเรา บุญเยอะขึ้นไหม หรือว่าเรา บาปเยอะกว่าเดิมหรือว่าบาป ยังมีอยู่บุญไม่เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้สำคัญมากญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ซึ่งก็ตรงกับหัวข้อธรรมะที่อาตมาได้ จะมาเทศในวันนี้ จะรู้ได้อย่างไรว่าเราหรือ ใครมีบุญเยอะ ซึ่ง คำถามนี้สำคัญนะ เรามีบุญเยอะหรือยัง จะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้น มีบุญเยอะ มีบุญน้อยหรือว่ามันมีไหม ข้อมูลหลักคำสอนพุทธเจ้าที่เป็น ตัวชี้วัดว่าคนไหนบุญมากคนไหนบุญน้อย บอกพระอาจารย์คนมีบุญมาก ก็คือคนที่ทำบุญมามากก็ถูกต้องนะฮะ ภาษาพระก็มีปุเพกตะปุญญาตาความเป็นผู้มีบุญอันสั่งสมไว้แล้วในการก่อน แต่ทีนี้ว่าถ้าตอบอย่างนี้มันก็ถูกต้องมันก็ใช่ แต่ว่าในรายละเอียดล่ะ ซึ่งวันนี้ อาตมาเองก็ ไม่ได้มารูปเดียว เช่นเคยก็จะมีลูกเณรน้อยๆน่ารักน่ารัก ได้มา ท่อง ธรรมะพุทธเจ้าทรงจำไว้แล้วก็มาเล่า ช่วยพระอาจารย์ จากนั้น อาตมาก็จะได้มา อธิบายต่อไป ก็ นิมนต์ลูกเณรมาช่วยพระอาจารย์เทศน์ด้วยครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป เจริญพรคุณโยมทุกท่าน วันนี้สามเณรจะมาเทศน์เรื่อง ผู้มีบุญประกอบไปด้วยสมบัติ6ประการ คือ 1. กาลสมบัติคือ มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลก หรือ ช่วงเวลา ที่คำสอนของพระองค์ ยังมีผู้นับถือปฏิบัติสืบทอดอยู่ 2. คติสมบัติคือ ได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่เกิดเป็นเปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน 3. อุปธิสมบัติคือ ได้เกิดเป็นคนแข็งแรง รูปร่างไม่พิกลพิการ 4. ประเทศสมบัติคือ ได้เกิดในประเทศหรือดินแดนที่พระพุทธศาสนาแผ่มาถึง 5. ตระกูลสมบัติคือ ได้เกิดในตระกูลที่พ่อแม่นับถือพระพุทธศาสนา 6. ทิฏฐิสมบัติคือ ไม่เกิดเป็นคนมีมิจฉาทิฏฐิเสียเอง แต่มีใจฝักใฝ่ในธรรม มุ่งมั่นที่จะเป็นคนดี ดังนั้น เราจะดูว่า ใครมีบุญมากก็จะออกบวชได้ ตั้งใจรับพรกันนะครับ อภิวาทนาสีลิสสนิจังวุฒาปจายโน จาตารุธัมมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง ขอให้ คุณโยมมีอายุขัยยืนยาว ร้อยการฝน วันนะงามเลิศล้นผ่องชวี สุขะสุขสดใสไปทั้งปี บารมีแก้วกล้าสู้การงาน ปฏิภาณหารกล้าขนานับ ธนทรัพย์เมืองเนตรเป็นแก่งสาร บริวารมากล้นพ้นประมาณ พรทุกประการจงสำเร็จแก่คุณโยมทุกท่านเทอญ ขอเดชะ พระไตรรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักสาร ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลคุ้มครองพ้นผ่องภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโศก ให้พ้นโลกมาลายสิ้นจิตผ่องใส ด้วยธรรมะพุทธองค์พระจอมไตรจงมีชัยเข้าถึงธรรมทุกท่านเทอญ
อ้าวโมทนาลูกเณรรถด้วยนะ ก็เรียกได้ว่า มาให้ภาพที่สมบูรณ์ ว่าคนมีบุญมากต้องมี ลักษณะอย่างไร เรา คิดว่าคนที่มีบุญมากต้องหล่อเกิดมาหล่อเกิดมาสวย คนมีบุญมากต้องเกิดมาในตระกูลสูง คนมีบุญมากต้องเกิดมาร่ำรวย คนมีบุญมากต้องเกิดมาเก่ง หรือเราอาจจะคิดว่าคนมีบุญมากเกิดมาต้อง ขยันสู้ชีวิตมีความเพียรเก่งไม่ยอมแพ้เหมือนแจ็คหม่า จนประสบความสำเร็จ หรือ คนมีบุญมากเหมือนสตีฟ จ็อบส์ที่ขยันสู้ชีวิตเก่งแล้วก็สามารถที่จะทำ iPhone ได้ หรือว่าเกิดมาลงสสได้เป็นนักการเมือง หรือว่าดังมีคนนับหน้าถือตามากมีอำนาจมาก ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็ต้องบอกว่าใช่นะ แต่ว่าวันนี้ภาพของเราเชื่อว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะต้องชัดเจนขึ้น คือคนที่มีบุญมากนี่ เราก็ต้องเอาหลักของพุทธองค์ เรียกว่าหลังอิงต้นโพ เอามาเป็นตัวชี้วัด ดังที่ลูกเณรรถได้บอกไปแล้วว่า คนที่มีบุญมากจะต้องประกอบไปด้วย คุณสมบัติ6ประการ ประการที่1คือกาละสมบัติ จะต้องมีบุญเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ถ้าเกิดมาไม่พบพระพุทธศาสนาเลยโยม ในโลกกลมๆนะมี200กว่าประเทศเนี่ยที่เป็น บ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไม่มีศาสนาฆ่ากัน ทุกข์ยากลำบาก เรียกว่าอยู่กันโอ้โห ญาติโยมก็ดูในสื่อใน YouTube ใน Google เอาก็แล้วกันเนาะขณะที่พวกเรานี่ ได้ทำทานถือศีลนั่งสมาธิได้มีเรื่อง อะไรปลื้มๆอยู่ในประเทศไทยนี่บางประเทศนะโยมนะ โอ้ลำบากมากแล้วก็ ไม่มีวัฒนธรรมอะไรเลยเห็นไหม แต่พวกเรานี่เกิดมาในเมืองไทยพบพระพุทธศาสนาพ่อแม่พาสวดมนต์พ่อแม่ไม่ให้ทำบาปเลยไม่ให้ฆ่าสัตว์บี้มดตบยุงก็ไม่ให้ทำเห็นไหม ข้อต่อไปคือผู้ที่มีบุญมากคือ ได้เกิดมาเป็นคนเรียกว่าคติสมบัติ ความเป็นคนเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าเราไป เป็นเดรัจฉานเป็นหมากาไก่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ ทำทานถือศีลนั่งสมาธิไม่ได้ ภาวะที่เป็นเดรัจฉานเป็นไก่เป็นเป็ดเนี่ย ไปชดใช้กรรม ต้องเกิดเป็นคน ถ้าเราไปเกิดเป็น สัตว์นรก ไปเกิดเป็นเปรตก็ไม่ได้เห็นไหมนั่นก็ชดใช้กรรม ผู้ที่ไปเกิดเป็นเดรัจฉานเอาแค่มดนะโยมนะ ในภาวะความเป็นมดนะมดตัวเล็กๆเนี่ย มีวิญญาณของความเป็นมนุษย์อยู่ข้างในนะในยุงก็มี ในแมลงต่างๆก็มีหมดเลย อย่างในสมัยพุทธกาลมีหลวงพี่รูปหนึ่งเนี่ย ท่านไป ใจเศร้าหมองก่อนตายท่านก็ไปเกิดเป็น เลนนะฮะสัตว์ตัวเล็กๆอาศัยอยู่ในผ้าในจีวร แต่ว่าพอครบ7 วันท่านก็ ละจากอัตภาพเป็นเลนเป็นเล็กๆนั้นก็ไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ชั้นดุสิตบุรี ก็จะบอกว่าเป็นเลนก็ดีเป็นมดก็ดียุงอะไรก็ดีเนี่ย จำนวนนะเอาแค่มดประเภทเดียวนี่ เยอะกว่ามนุษย์ทั้งโลกแล้ว ยังไม่ถึงแมลงสาบไม่ถึงเลนไม่ถึงยุงไม่ถึง สัตว์ในทะเลอีกเยอะแยะเลยฉะนั้นการที่เกิดมาเป็นคนได้เนี่ยมีบุญมาก พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเนี่ยเหมือนเต่าตาบอดนะ ลอยคอลอยตัวอยู่ในทะเลน้ำลึก100 ปีจะโผล่หัวขึ้นมาแล้วมีห่วงนะ ลอยอยู่ในทะเลมหาสมุทรซึ่งไร้ฝั่งนะ100 ปีนี่เต่าตาบอดจะโผล่ขึ้นมาหัวสอดใส่ห่วงได้ถูกต้อง การเกิดเป็นคนยากกว่านั้น ญาติโยมนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เราไม่รู้นี่เราไม่เคยเห็นเนี่ยโยมเราเชื่อพระพุทธเจ้าก่อน ข้อที่3การเกิดเป็นคนนั้น เรียกว่า ดีแล้วแต่เกิดเป็นคนที่ไม่พิการ เรียกว่าอุปธิสมบัติถึงพร้อมด้วย สมบัติเรียกว่าหูตาดีอวัยวะสมประกอบก็ถือว่ามีบุญนะโยมนะถ้าเกิดมาพิการเกิดมาสติไม่สมประกอบ ถือว่ามีบุญน้อยกว่าพวกที่สมประกอบ อันนี้ข้อที่3ข้อที่4เกิดมาในประเทศที่เป็นพระพุทธศาสนา มีธรรมาธิปไตยเยอะ หมายความว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่ เป็นประเทศที่มี การทำทานถือศีลนั่งสมาธิอยู่กันด้วยเหตุด้วยผลอย่างเงี้ยเหมือนประเทศไทยของเรา ข้อที่5เกิดมาในตระกูลที่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย นับถือพระพุทธศาสนาเป็นสัมมาทิฏฐิ เกิดมาปุ๊บนี่ยังไม่รู้เดียงสาเลยโยม คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจับมือน้อยๆนะฮะจับทัพพีใส่บาตรแล้ว คุณปู่คุณย่าตายายหรือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจับมือประนม สวดธรรมจักรผ่านทีวี ท่องสัมมาระหังเป็น ได้อยู่ในบรรยากาศของการสั่งสมบุญ พอรู้เดียงสาก็ ไม่เคอะเขิน ไม่อายพระไม่อายหลวงปู่หลวงพ่อบางคนเคอะเขินนะฮะถ้าไม่เคยไปวัดนี่แต่ลูกหลานเรา ในโหมดนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน ที่โอ้เจอหลวงปู่หลวงพ่อเจอพระอาจารย์เจอ พระเณรนมัสการครับหลวงพ่อนมัสการครับพระอาจารย์ อ้าวนี่หนูเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีนี่เด็กน้อยตอบอย่างนี้ฉะฉานเลยนะ ข้อต่อไปคือ ทิฏฐิสมบัติ คือ เกิดมาแล้ว มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยในพระพุทธศาสนา เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิสมบูรณ์ คือเชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อในเรื่องของพระคุณพ่อแม่ เชื่อในเรื่องของ ตายแล้วไม่สูญ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ข้อสุดท้ายเนี่ย จะเป็นข้อที่ เราเหล่าท่านทั้งหลาย ต้องมาตระหนัก ต้องมาคำนึงให้ดีเลย ถ้าเรา มี5ข้อ สมบูรณ์นะโยมนะ ตั้งแต่อะไรบ้างล่ะตั้งแต่ <coughs> คติสมบัติอุปธิสมบัติเทสสมบัติกุลสมบัติอุปธิสมบัติ พร้อมแต่ว่าทิฏฐิสมบัติเราอ่อนโยมตรงนี้แหละ บุญคนนั้นก็ถือว่าอ่อน ซึ่ง เราคงเคยได้ยิน คำสอนของคุณยาอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ศิษย์เอกที่ปฏิบัติธรรมเก่งมากของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร คุณยายเคย บอกไว้ว่า จะดูว่าใครมีบุญมาก ใครมีบุญน้อยคุณยายบอกว่า คนคนนั้น สอนตัวเองได้ไหม นี่ ประโยคเดียวชัดเจนเลยใครที่สอนตัวเองได้ มากคนนั้นมีบุญมาก ใครที่สอนตัวเองได้ปานกลางคนนั้นก็มีบุญปานกลาง ใครที่สอนตัวเองได้น้อยคนนั้นก็มีบุญน้อย เพราะว่าบุญในตัวเนี่ยถ้าบุญมากจะสอนตัวเองได้มาก ยกตัวอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มีบุญมาก เห็นคนแก่ คนป่วยคนเจ็บคนตาย แล้วก็เห็นนักบวช ท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเราต้องแก่ ทำไมเราต้อง เจ็บทำไมต้องตายแล้วแล้วพวกที่ออกบวชคือเขาทำอะไร เห็นไหมฮะ สอนตัวเองได้ตั้งคำถาม ในพศนั้นในยุคนั้น คนที่จะตั้งคำถามเหมือนพุทธองค์ มีไหม ก็บอกว่าไม่มี หรือบางคนอาจจะตั้งแต่ว่าก็ไปสู่โหมดของการที่จะแสวงหาทางหลุดพ้นจากแก่เจ็บตายไม่ได้เลย ฉะนั้นพุทธองค์เนี่ย ทรงเห็นว่า เราแก่เจ็บตายเราก็ทรงออกไปแสวงหาทางหลุดพ้น สอนตนเองได้ จนในที่สุดสอนอยู่ในโหมดสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้ธรรมด้วยพระพุทธองค์เอง แล้วก็เอาธรรมะนี่แหละมาสอนคนอื่นได้ อีกบทหนึ่งก็จะพูดว่า คือ คนที่มีบุญมากนอกจากสอนตนเองได้ ข้อต่อไปคือสามารถเป็นที่พึ่ง คนอื่นได้ สอนคนอื่นได้ ซึ่งตรงนี้นะเราก็ดูจาก มหาปูชนียาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ท่านน่ะสอนตนเองได้ แล้วท่านก็เป็นที่พึ่งให้กับ ลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์มากมาย จนเวลานี้ลูกศิษย์ก็โอ้มีทั่วประเทศมีทั่วโลก ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราเกิดมาแล้ว ใน เรื่องที่เทศในวันนี้ญาติโยมก็ไม่ต้องไป ตระหนกตกใจว่าอ๋อที่เรา สอนตัวเองไม่ได้ที่เราทำผิดทำพลาดประมาทมาเยอะนี่ แสดงว่า เรามี บุญน้อยใช่ไหม อดีตชาติเราเป็นยังไงเนาะ แล้วเราก็ไปจมปลักหรือว่าไป กังวลอะไรกับอดีตชาติ ตรงนี้คุณยาอาจารย์ท่านก็สอนต่อว่า ในอดีตชาติเนี่ยเราจะเป็นอะไร เราจะทำอะไรมา ตอนนี้เราเข้าใจชีวิตแล้วว่าเราเกิดมาทำไม แล้วเป้าหมายข้างหน้าเป็นอย่างไร ให้เราเนี่ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุกวัน อย่าไปคำนึงมาก ปุเพกตะบุญญาตาความเป็นผู้มีบุญในการก่อนเนี่ยก็คือที่ทำผ่านมานี่ก็สำคัญ แต่สำคัญกว่าคือณเวลานี้โยมณที่ฟังอาตมาเทศอยู่ณที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราเป็นสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์ไหมก็ไปฝึกเลยให้เรามีสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์ หลักง่ายๆก็คือทำทานถือศีลนั่งสมาธิให้เป็นนิสัย ทำทานถือศีลนั่งสมาธิให้เป็นนิสัย แล้วก็ก้าวต่อไปทุกๆวัน เป็นการสั่งสมบุญให้ตัวเอง เมื่อเราทำทานถือศีลนั่งสมาธิเป็นนิสัยแล้วเราก็จะมีบุญไงโยมพอมีบุญแล้ว เราก็จะเริ่มเตือนตัวเองได้ และภพชาติต่อไปเนี่ยเราก็จะเตือนตัวเองได้มากกว่าเดิม อาตมาเคยเจอ บางคนนะแค่ 7-8 ขวบเนี่ยโอ้โหความคิดความอ่านนี่ อยู่ในบุญมาก ตั้งใจทำทานถือศีลนั่งสมาธิ จนป่านนี้เห็นเขา30 40แล้ว คืออาตมาก็เข้าวัดแต่30กว่าปีก่อน ปัจจุบันนี้เขาก็ยังทำทานถือศีลนั่งสมาธิแล้วก็มีความสุขในการทำทานถือศีลนั่งสมาธิเดินตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยต้นบุญต้นแบบคือมหาปูชนียาจารย์ กับที่ข้อมูลอาตมาอามาเทศในวันนี้ว่าคนที่ มีมหาสมบัติ คือเรียกว่ามีบุญมากนี่เราอย่าไปคิดว่ามหาสมบัติคือมีเงินทองมากมีตระกูลสูงมากมีอำนาจมาก มีคนนับหน้าถือตามากเรานั้นถือว่าธรรมดา ถ้าดูในพระไตรปิฎกตามคำสอนพระพุทธเจ้าคือทุกๆคนเนี่ยแม้แต่ท่านทั้งหลายที่ฟังอาตมาอยู่ที่ซูมในเวลานี้นะ คนที่เคยเกิดเป็นพระราชาพระเจ้าจักรพรรดิเศรษฐีมหาเศรษฐีพวกเราก็เคยมาแล้วทั้งนั้นอาจกวณิพกพเนจร เราก็เกิดมาแล้วทั้งนั้น ชนชั้นล่างชนชั้นกลางชนชั้นบนเกิดมาแล้วทั้งนั้น แต่ว่าการที่เรามาถึงจุดนี้ ที่มหาสมบัติ6ข้อนี่นะ ที่เกิดมาพบพุทธศาสนาเป็นมนุษย์ร่างกายไม่พิกลพิการครอบครัวสัมมาทิฏฐิชาวพุทธมีศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นสัมมาทิฏฐิ นี่ต่างหากคือตัวชี้วัดว่าเรามีบุญมาก ญาติโยมที่มีตรงนี้พร้อมแล้ว6อย่าง ให้รักษาให้ดี และก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่เรารักษาให้ดีทำให้ยิ่งขึ้นไปเวียนว่ายตายเกิด เราก็บุญไม่หกไม่หล่นเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์ บุญเต็มที่บารมีเต็มเปี่ยมชาติใดชาติหนึ่ง ไม่ใช่แค่บุญมากอย่างเดียวพอบุญมากๆก็จะเป็นบารมี ก็จะเข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุด วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ก็ขออานุภาพพระรัตนตรัย และบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ ตลอดจนบุญของสาธุชนทั้งหลายให้มารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาล คุ้มครองทุกท่าน ให้ ตั้งใจทำทานถือศีลนั่งสมาธิมากๆเพื่อเราจะได้มีบุญมากๆสอนตนเองได้ เวียนว่ายตายเกิดจะได้มีชีวิตที่สว่างไสว ไปทุกภพทุกชาติตราบพระนิพพาน จงทุกท่านจงทุกประการเทอญ